วันนี้แม่นุ่นมีภารกิจให้พี่เมอร์กตามหา Skibidi Camera แล้วก็ TV Man แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เมอร์กจะหาเจอไหม
พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
พี่เมอร์กคะ แม่นุ่นมีภารกิจมอบให้พี่เมอร์กพี่เมอร์กต้องไปหามี Skibidi มี TV Man แล้วก็มี camera Man เออ3ตัวนะ แต่แม่นุ่นจะเอาไปซ่อนภายในที่ตรงนี้
นี่ที่ตรงนี้นะครับ
พี่เมอร์กต้องไปตามหาให้เจอ3ตัว
นี่ดูครับ
โอเคไหม
นี่ ที่อย่างนี้นะครับ ครับ พร้อมยังพี่เมอร์ก
พร้อมไหมครับ
พร้อมยัง
โอ้พร้อมแล้ว
โอ้เอาเลยครับ
นี่นะ3ตัวนี่คือ3ตัวนี้ที่จะเอาไปซ่อน ไปดูกันเลย นี่คือจุดที่1แม่นุ่นจะซ่อน Skibidi ไว้ตรงนี้
ไหน
นี่
นี่นะครับ
เรียบร้อย จุดที่2แม่นุ่นจะซ่อน TV Man ไว้ตรงนี้ เรียบร้อย จุดที่3จุดสุดท้ายแม่นุ่นจะซ่อน camera Man ไว้ที่ตรงนี้ ซ่อนไว้เลยพี่เมอร์กไม่เห็นแน่ๆเรียบร้อย ตอนนี้แม่นุ่นไปซ่อนทั้งหมดแล้ว3ตัวภารกิจต่อไปพี่เมอร์กไปตามหา Skibidi เดี๋ยวนี้
เอาเลยครับจะหาเจอไหม3ตัวพร้อมไหมครับพี่เมอร์ก ไปแล้วไปเดี๋ยวไหม เอาแล้ว ตรงไหนตรงไหนพี่เมอร์กตรงไหน เอาเลยครับ เฮ้ยตรงไหนพี่เมอร์กว่าตรงไหน แม่นุ่นบอกว่ามีบริเวณนี้ด้วย อ่ะงั้นพี่เมอร์กหาตรงนี้ก่อนลูก นี่ตรงนี้นี่ ใช่นี่แม่นุ่นบอกว่าอยู่บริเวณนี้ หาเจอไหม ตอนนี้สำรวจแล้วครับสำรวจอยู่ ตรงไหน นาน อ๋อแม่บอกว่าอยู่บนก้อนอิฐลูกไม่ได้อยู่บนพุ่มไม้ เออเอาเลยดูไปสำรวจก้อนอิฐดู
ซ่อนในเห็นอยู่แล้ว
เอาเจอแล้วหนึ่งตัวครับเอาแล้วได้ไหมเจอตัวอะไรลูกไหนมาบอกเพื่อนๆกัน
ทีมันนี่ตอยเอ็ด
อ๋อเจอ skibidi toilet ตัวที่หนึ่งนะครับผมเรียบร้อย
วิ่งไป
นะ
โอ้เจอแล้วเหรอ
เอา ลองดูดิดูหน่อยดิ เฮ้ยมีไหม เฮ้ยพี่เมิร์กนี่รูนี้ปะเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก หาสิไหนนี้ ไหนตรงไหนนี่ใช่รูนี้ไหมรูข้างหน้านี้ไหม ถูกไหม มีไหมอ๋อไม่มีครับ โอเค ตัวที่สองอยู่ไหนเอ่ยอ้าวโอ้ยเจอตัวที่สองแล้วไวเกินโอ้ตัวที่สองเป็นตัวอะไรครับ
มีบีซีดี
ทีว
อ๋อี เอาพี่แมน
ตัวที่ 3ไม่ได้อยู่แถบนี้
เอาพี่เมิร์ก พี่เมิร์กอ่ะเดี๋ยวให้แม่นุ่นไปตัวที่สามอยู่ไหนครับแม่นุ่น
นี่อยู่ตรงเจดีย์ใหญ่
โอ้ยเจดีย์ใหญ่พี่เมิร์ก
แต่ไม่ได้ขึ้นข้างบน
มุมไหนพี่เมิร์กเดินมานี่ เดินนี้ เอาแล้วครับ นี่ครับหาใหญ่เลย เอาแล้วเอาแล้ว อยู่มุมไหนเนาะ
แม่ดู ไหน
เออ มีไหม เฮ้ยดูตรงนู้นนู้นหน่อยรูดูดิในรูมีไหม พี่เมอร์ก รูตรงนั้นมีไหม มีไหม ตามรูเนี่ยนี่ไงรูมีไหมนั่นน่ะ เอาไม่มีดูตรงนี้สิมีไหม ลองดูนี่ลองหาทำดูที่มีไหม เอาพี่เมอร์กลองดูสิ มีไหมมีไหมลองเดินวนๆดูสิ มีไหมมีไหม ไหนนี่ลองกดในนี้ยัง ตรงนี้เอาลองดูดิ มีไหมเนี่ย มีไหมเนาะ
ไม่
มีไหมอ่ะ มาดูสิ เฮ้ยรูนี้อะไรอ่ะ ลองหาดูสิมีไหมลูก ไม่มี
บอกให้
ลองดูแถวนี้ดิ นี่ ลองค้นดูมีไหม มีไหมเนาะ ไหนตรงเนี้ยตรงนี้ล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยใช่ปะน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมในสถานนั้นมีไหม อะไรมันคืออะไรอ่ะเอาใบไม้ ไม่มีนะครับ ไหนนะ ผมไม่มีไฟด้วยพี่เมิร์ก ไฟอยู่ตรงไหนเออนี่ไงไฟเออ นี่ไฟไม่นุ่นบอกมีไฟมีไหม มีไหม นี่มีไม่มีไฟอ่ะไม่มีเหรอทางนี้มีไหม แล้วไฟนู้นไหมเดี๋ยวดูตรงไฟตรงนู้นดิ แม่บอกตรงนู้นไม่มีไฟอ่ะ ไปดูไฟตรงนู้นสิ ไหน มีไหม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว มีไหมลูก หรองั้นไปดูที่เก่าสิไม่นุ่นบอกว่าอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไปดูดิ เอาละครับโหตอนนี้เดินสองฝั่งนี่สนุกเลยครับ เอาละหาตัวที่สามนี่หายากมากเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะ มีไหม มีไหมลูก มาใหม่ มาดู ไหนลองมาดูดูเอาไปดูไฟดูนู้นสิมีไหม
แม่ก็ไหนได้
มองดีๆอ้าว โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง มาเดี๋ยวเพื่อนหน่อยตัวอะไรครับ
แมน camera man
บอก อ๋อ camera man นะครับเรียบร้อย
มันมีต้นเลย
โอ้ตัวนี้ก็ นี่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ย
อ่ะโชว์เพื่อนๆครบแล้ว
เอาเถอะ
นี่
ครบแล้วนะ นี่นะครับภารกิจวันนี้นะครับ3ตัวนะครับโอ้โหพี่เมิร์กนี่เก่งมากเลยนะครับ
เฮ้ยยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรออะไรกัน
มีจะกินมันได้ดิ ตัวนี้
โอ้หาสนุกเลยนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่นี่นะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
มันมี
ก็คือว่าที่เรามาตอนนั้นเรามางานลอยกระทงนะ
งานลอยกระทงใช่
เออใช่ครับ อะไรหรอก
มีอีก
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับสวยงามมากเลย เอาให้ดู
มีอีก
นี่ ครับ
นี่ตัวนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองแล้วเดี๋ยวเราพาพี่เมอร์ไปไหว้พ่อขุนกัน
อ๋อ
ยังไม่หมด
ไปเดี๋ยวไปไหว้พ่อขุนกัน
ไป
ครับตอนนี้เราก็เดินมาร้านพ่อขุนนะครับ นี่มากราบไหว้พ่อขุนนะครับ นี่ครับพี่เมอร์กเดินขึ้นไปไหว้พ่อขุนนะครับ ให้แม่นุ่นพาไป นะครับเดินลงมาเรียบร้อยแล้ว มาสัมภาษณ์หน่อยเร็ว พี่เมอร์กครับ ขึ้นไปไหว้พ่อขุนมาเป็นไงบ้างครับ
ด้วย
โอ้รู้สึกว่ามีพลังขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับ
ไป
ไป